คราวนี้เป็นประเทศนะที่เราจะยกตัวอย่างประเทศหนึ่งก็คือเป็นประเทศที่เกี่ยวกับ dictator ของแท้เลยนะผมว่าบางทีหนัง
อืม
dictator เนี่ยอาจจะมาจากประเทศนี้ก็ได้นะก็คือเป็นประเทศที่เผด็จการนะฮะปกครองโดยรัฐบาลที่แบบกลุ่มชนกลุ่มเดียวเลยเติร์กเมนิสถานนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
ครับเติร์กเมนิสถานเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ต่างจากเกาหลีเหนือเลยเป็นเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากรัสเซียนะครับตอนที่อาณาจักรรัสเซียล่ม
อ๋อ
อ๋อครับ
สลาย อาณาจักรโซเวียตล่มสลายแล้วก็เขาไม่มีสิทธิ์ประชาชนไม่มีสิทธิ์ถือพาสปอร์ตนะฮะเพื่อเดินทางออกนอกประเทศนะฮะเหมือนกันสถานีวิทยุและโทรทัศน์มีเพียงแค่ของรัฐบาลอันนี้หนักกว่าช่อง
ค่ะ
อืมช่องเดียว
เดียว โดยส่วนมากนะครับเขาก็จะมีเผยแพร่เรื่องข่าวสารเกี่ยวกับรัฐบาลแล้วก็จะมีเหมือนแบบเป็นกิจกรรมที่แบบครอบครัวเขาอะ
เออเออ
ลูกเล่นกีตาร์ก็จะมีแบบเป็นกิจกรรมที่แบบในแต่ละวันที่ท่านผู้นำทำความบันเทิงต่างๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ความบันเทิงเหล่านี้นะผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะต้องดูความบันเทิงจากท่านผู้นำอย่างเดียวเลยเพียงแค่เพลงนะครับที่คุณจะได้ฟังคือเพลงที่ขับร้องจากประธานาธิบดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ
ดี งั้นแสดงว่าประเทศนี้มีนักร้อง
ใช่ มีครับนักร้องคือท่านผู้นำนั่นเองครับผมประชาชนเนี่ยสามารถซื้ออัลบั้มเพลงของท่านผู้นำไปฟังที่ไหนก็ได้ในประเทศ
อืม อยากรู้ที่มาของผู้นำเลยครับ
ที่มาเนี่ยคือเขาว่าถูกปกครองโดยพรรคการเมืองพรรคเดียวอย่างที่บอกคือเผด็จการเบ็ดเสร็จตั้งแต่แยกตัวมาจากโซเวียตตั้งแต่ปี
ค่ะ
1991 จนได้ฉายาว่าเป็นเกาหลีเหนือแห่งเอเชียกลางชื่อประธานาธิบดีนะครับชื่อว่าซามามูรัตนิยาชอฟนะครับในปี
อ่า
1990 นะฮะ
ค่ะ
หลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี 2006 เนี่ยเขาก็สืบทอดอำนาจเนี้ยให้กับหมอฟันส่วนตัวเขานะฮะก็ยกให้คือหมอฟันคนนี้ก็คือนาย
โอ้แม่เจ้า
กูบันกูลีนะฮะเดิมมีบูฮาเมดอฟนะฮะ
อืม
ขึ้นมาเป็นผู้นำตั้งแต่ปี 2007 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม
จนถึงปัจจุบัน
อืม
แล้วเขาก็ได้เปลี่ยนรัฐธรรมนูญในปี 2016 นะฮะโดยตั้งตัวเองเนี่ยเป็นประธานาธิบดีตลอดชีพจนกว่าเขาจะเสียชีวิต
ก็คือพอเป็นประธานาธิบดีได้5ปีนะคะก็แต่งตั้งว่าตัวเองเนี่ยเป็นพ่อของชาวเติร์กโดยรางวัลเนี้ยเขาคิดขึ้นมาเองแล้วก็มอบให้กับตัวเองเลยค่ะ
มอบให้กับตัวเองเป็นคิดขึ้นมาว่าเขาเป็นพ่อของชาวเติร์ก
พ่อของชาวเติร์ก
นอกจากนั้นเขายังเขียนหนังสืออีกนะฮะ
ใช่ค่ะเขาเขียนหนังสือที่ชื่อว่ารูนามาค่ะซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของประเทศเติร์กแล้วก็ซึ่งหนังสือเนี้ยถูกใช้ในการแบบในการเรียนทั้งมหาลัยแล้วก็เอาไปถูกสอบเข้าราชการรวมถึงสอบใบขับขี่ด้วยค่ะ
เวลาไปเที่ยวเนี่ยกลางเมืองอ่ะเขาจะมีหนังสือเล่มใหญ่ๆหนังสือเนี่ยมันจะมีแบบแสงสีเสียงเลยอ่ะแล้วมันก็จะหมุนอยู่รอบๆแล้วมันจะมีเวลาเปิดเนี่ยเขาจะเปิดตอน 2 ทุ่ม แล้วเปิดหนังสือเนี้ยแล้วหนังสือเนี้ยมันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเติร์กเมนิสถานเนี่ยเกิดขึ้น
ขึ้นใช่
จริงๆหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคณะรัฐบาลนะแต่คราวนี้ท่านผู้นำเอามาอ่านแล้วไม่ชอบใจ
อืม
เลยกลับไปแต่งใหม่กลับไปแต่งเองใหม่ที่บ้าน
อ๋อ
ท่านผู้นำหมอฟัง
แล้วก็ให้ยึดไอ้สิ่งที่ท่านแต่งมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นบรรทัดฐานทุกคนต้องอ่านถ้าไม่อ่านคือสอบมหาลัยไม่ได้เข้า
ใช่
อื
เรียนไม่ได้สอบใบขับขี่ไม่ได้ทุกคนต้องอ่านเหมือนอ่านคัมภีร์เลยครับ
ม แต่ว่าจริงๆอ่ะประเทศเนี้ยนะคะมี visitor หมายถึงว่านักท่องเที่ยวเข้ามาน้อยที่สุดในโลก
ท่านผู้นำเนี่ยท่านหมอฟันเนี่ยชอบสีขาว
อื
แล้วมองว่าสีดำเนี่ยเป็นกาลกินีเพราะฉะนั้นห้ามรถยนต์สีดำเข้าเมืองหลวงเด็ดขาดแล้วตึกในเมืองสร้างด้วย
ม
สีขาว
หินอ่อนนะครับ
เพราะหินอ่อนเป็นสีขาว
ใช่และหินอ่อนนี่คือนำเข้าจากอิตาลีแล้วอนุสาวรีย์ต่างๆเนี่ยจะเป็นอนุสาวรีย์แบบท่านผู้นำทั้งนั้นเลย
อืม
ประเทศนี้คือเขาเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องม้ามาก
อืม
ม้าเนี่ยจะเป็นพันธุ์ที่เรียกว่าเติร์กเมนนะฮะใครไม่เคยเห็นนะจะเห็นแบบม้าที่เป็นสีแบบสีเป็นสีขาวและขาวไข่มุกเลยอ่ะคือเป็นม้าของประเทศเติร์กเมนิสถานที่เดียวเลยแล้วก็สู่สุนัขของเขาก็จะคือจะเป็นสายพันธุ์อาราไบนะฮะหรือที่จะเรียกว่า
อ๋อ
Asian Shepherd นั่นเองนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสัญลักษณ์แห่งมรดกของชาตินะฮะเช่นเดียวกับม้าสายพันธุ์ฮาลฮาลทีนะฮะ
อืม
เป็นประเทศที่กล้องวงจรปิดคืออยู่ทุกที่เลย
อืม อ
อืยู่ทุกจุดเลย
ม ค่ะ
อยู่ภายใต้การกำกับดูแลหมดตำรวจจะเยอะมากมันจะมีปล่องนะครับที่ชื่อว่าปล่องดาราวาซ่าปล่องดาราวาซ่าเนี่ยมันก็คือจะเป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าปล่องไฟนรกนะคือมันจะเป็น
นอกจาก
มันประตูสู่มันสู่นรก
หลุม ประตูสู่นรกคือมันจะเป็นหลุมที่ไฟไม่ดับมันเป็นเหมือนจริงๆมันเหมือนเป็นบ่อขยะบ่อเผาขยะที่มันไม่ดับอ่ะ
อ๋อ อืม
แล้วนอกจากนี้นะคะประธานาธิบดีเนี่ยได้สั่งห้ามประชาชนห้ามสูบบุหรี่ รู้ไหมคะเพราะว่าอะไร
อ๋อ
เพราะว่าท่านประธานาธิบดีเนี่ยค่ะอยากจะเลิกบุหรี่ก็เลยไม่ให้ทุกคนอะสูบเพราะถ้าเขาเห็นอะแล้วเขาจะอยากกลับไปสูบ
แล้วท่านประธานาธิบดีใช้วิธีการคือเมืองหลวงอ่ะห้ามคนดูดบุหรี่ในเมืองหลวงแล้วก็คนจะสงสัยว่าเติร์กเมนิสถานเนี่ยเป็นอะไรกับตุรกีเนี่ยชาวเติร์กเนี่ย
ค่ะ ที่ ค่ะ
เป็นชนเผ่าเดียวกันนะครับผมแล้วเขาพูดภาษาเดียวกันด้วยจริงๆเติร์กเมนิสถานในโบราณคือมันเป็นจุดของเส้นทางสายไหมนะที่คนแบบเดินทางเข้ามา แล้วก็คุณจะไม่มีทางพบแบรนด์สินค้าค้าปลีกหรือสินค้าใดๆนะฮะ ในประเทศเติร์กเมนิสถานเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าในประเทศเนี้ยสิ่งที่เลือกเข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านผู้นำชอบทั้งนั้นเสริมอีกนิดนึงก็คือปล่องไฟมันไหม้มา50 ปีแล้วนะไฟไม่ดับเลยจุดมัน
ไม่เคยดับมา 50 ปี
ไม่เคยดับ ใช่จริงๆแล้วมันเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์นะฮะคือจริงๆแล้วเป็นประตูสู่นรกจริงๆมันคือแก๊สเขาไปขุดไปขุดแล้วปรากฏว่ามันเจอแก๊สแล้วมันก็
อืม
อ๋อ
เลยทำให้ไฟไม่ดับ
อ๋
ก็เลยมีแก๊สหล่อ
อืม
ใช
อ
เลี้ยงไฟอยู่ตล่อด
ที่พี่รักบอกว่า อาคารนะสร้างด้วยหินอ่อนอ่ะเขาได้รับ Guinness World Book
Guinness World Record ใช่ไหม
อ๋อ
Guinness World Record
ก็คือเยอะที่สุดในโลกเลยเหรอคะ
ใช
มีการส่ร้างมากที่สุด
ใช่ใช่
แต่ท่านคือด้วยความที่ท่านสร้างเนี่ยหินอ่อนเนี่ยท่านก็ไปเอาดีไซเนอร์ฝรั่งเศสมาสร้างแต่ใช้หินอ่อนในอิตาลีนะแล้วตัวรูปปั้นทั้งหมดของท่านเนี่ยต้องเป็นทองเท่านั้น
อืม
มากเลยนะคะ
มีรูปปั้นทองหมาก็ต้องเป็นทองและม้าก็ต้องเป็นทองด้วย ปี 2561 นะฮะจนถึงปี 62 เนี่ยมีคนเข้ามาในประเทศนี้เพียงแค่ 13,000 คนเท่านั้นนะต่อปีนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าการเข้าไปเนี่ยคุณไม่สามารถเดินทางเข้าไปเองได้
น้อยมาก
จะต้องจ้างไกด์ จะต้อง
อืม
ค่ะ
เป็นแพ็กเกจทัวร์เข้าไปเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา
ครับผม
เด็กทุกคนต้องเข้าโรงเรียน
มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้นำด้วยความที่เขามีความคิดแปลกๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเปลี่ยนชื่อเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเอาเป็นชื่อแม่เขาอะ
เป็นชื่อคนในครอบครัว
ใช
เขาก็เปลี่
่
ไม่เอา
ยนเป็นชื่อแม่เขาเปลี่ยนชื่อแม่ชื่อพ่อชื่อเขาชื่อครอบครัวเขาหมดเลย
ชื่อเขาชื่อครอบครัว
เจ๋งอ่ะ
ใช่ เป็นประเทศที่เวลาเราเข้าไปเนี่ยแอปในโทรศัพท์มือถือเราจะถูกบล็อกทันทีใช้ไม่ได้นะครับผมเป็นประเทศที่เป็นแบบว่าเผด็จการอย่างแท้จริงนะครับเป็นถ้าพูดถึง
อืม
dictator เราไม่นึกถึงเกาหลีผมว่าอันนี้คือสุดกว่าเกาหลีเหนืออีกนะท้ายที่สุดของคลิปนี้เราก็อยากนำเสนอให้เห็นถึงมุมมองต่างๆนะฮะของในแต่ละประเทศแล้วก็
อืม
ค่ะ
เหมือนอย่างที่บอกคือความสุขที่มันไม่เท่ากันความแปลก อะไรที่มันเกิดขึ้นเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องแปลก
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นเรื่องแปลกก็ท้ายที่สุดก็ขอบคุณนะครับสำหรับ EP นี้เนาะ
เนาะ
ค่ะ
ใช่ค่อนข้างยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็อยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็ ติด บอกเราที่ใต้
ใช่
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์
ใช่
เลยค่ะ
ใช่ครับผม
แต่อยากจะบอกว่าแต่ละประเทศไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
ใช่ใช่
อยู่ที่ความพอใจ
ใช่
ของแบบประชากรแล้วก็
อยู่ที่มุมมอง
อยู่ที่มุมมองมากกว่าอะไรอย่างเงี้
ใช่ใช่
ครับ
ยค่ะ
ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ